สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะครับ ในโหมด normal นะ
ดันไปเลยเพื่อนดันไปเลย
กับฮีโร่ Gauntlet นะครับ คือผมเป็น Gauntlet offlane อ่ะ มันค่อนข้างที่จะตึงนะครับ มันทำอะไรไม่ค่อยได้มันยิงคนเดียว มันมีโคนอสกับแอนโดเมดา มันก็จะเล่นยากหน่อย
เดี๋ยวใครเฮด
เอา ดีฟาร์มแบ็กเอาบิง
เพิ่งจะได้เข้าคลิปอ่ะ
เราต้องการนาย เชี่ยเอางี้เหรอ
แลกกันไป โคนอสไปตัด rune rune จริง rune ล่าง
เก็บหน่อย เราต้องออกอ่ะ
มาดิมา บนสองตัวโคนอสอยู่บนกับเอนโด
อีก200กูได้พีเครอก่อน
อ่ะรอก็ได้
อยากได้น่าจะเล่นสบายขึ้น
ในใจกูนี่ไปซื้อโลบล็อกไว้ฟาร์มคลิปใหญ่นะไอ้เหี้ย
ถ้ายื้อเกมนี้ไม่น่าไหวต้องเน้นออก
ของน้องมันไม่รวยอ่ะ มันไม่ได้ค่ามันได้ไปตัวเดียวไง
ได้ไปสองก็ดิ
มันไม่ทำมือ มันไม่ทำมือตังอะ หรือมันทำฟูรี่มันทำไอ้สายฟ้า ได้ปะ มันได้ฟาร์มไวเหมือนฟูรี่หรอกไอ้สัตว์
มีอันเตีย คิดว่าได้ไหมอะ
เอาตัวหลังก่อน
เดี๋ยวข้างบนรอเดี๋ยวกูวางแล้วกูเห็นไป
น่าจะเห็นผมกดเห็น
น่าจะมีวอนอะผมว่าไม่สักที่หนึ่งอะ ระวังแบบแปลกๆ
หรือไม่ก็เคลียร์ป่ามีสองอย่าง
หายทั้งแมปเลย
ระวังเป๊ปนะ
เออ มีวอนจริงด้วย
วางมาวางมาวาง ไม่สับนะ
มาแอคออเลย ย้ายวินเลยแก้วอร์ด ไม่มีตังค์มีตังค์ซื้อวอร์ดไหม
มีไหมนะมีตังค์ไหมนะ
เรียน support เป็นไรน่าสงสารสุดละเรื่องการเงิน
ไม่ร้องถ้าข้างล่างไม่ได้ฆ่าซ้ำมันก็ระไว้ ตัวเป็ดมันไม่ไหวเลย
ที่ป้อมไป
อยู่ตรงนี้
อยู่ข้างใน เป๊ปหายนะ ระวังพีเคยังไม่รู้นะ แป๊บอยู่นี่แป๊บอยู่หลังแป๊บอยู่หลังฮัลโหล โอ้โห
เฮ้ยสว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 ยได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ มีว้าไหมเนี่ยเฮีย ได้หมดมั้งเนี่ย
วิ่งตามมาดิเจนี่ตายเองหมดแล้วเนี่ยดูทรงกันนะ <laughs> เออตายเองจริงด้วยเนี่ย
โอ้เฮีย
เมื่อกี้ปวดเฮดมันไปแล้วแต่เรายืนติดกันนะโดนคนนั้นครอบ
ไอ้เฮียควายนี่มันไม่ว้าไปควายมึงว้ามามันก็เล่นได้แล้วหำ ไม่คิวฟรีเลยนะ
ไกลไปไงไม่มีป้อมซ้อน
เมื่อกี้เสาผมโดนตีหายด้วยแหละมีเสาอยู่ก็ชิว
เบนมันบีเคแล้วเมื่อกี้กูตัดมันละ
นอนไม่มีครอบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ดันบอลใหม่นะ
ทรมานจัดเลย
เอาให้มันแตก
ฟาร์มไม่ไหวกูฟาร์มเองไอ้สัส
ปล่อยเพื่อนฟาร์มแฮร์รี่ฟาร์มไปคนเดียวก็พอแล้ว
กูจะตายเฮียจะตาย ตีที่ตัวใหญ่อะ
ระวังเป๊ปบิง
จะเชื่อมลูกยางหรือเปล่าเมื่อกี้
เราต้องมาเพราะตอนนี้มันน่าจะ stack ให้คนน้องฟาร์มในป่า
เรากดเห็นไป
ต้องรีบเอาป้อมออกแล้วก็เดินป่วนป่ามัน
เราต้องบอกเรื่องเล่นป่ามันละ
ใช่ใช่ใช่อย่าให้มันได้ฟาร์ม
น่าจะปล่อย
เก็บอยู่ล่าง
ปล่อยเอาสองป้อมเลยเป๊ปอยู่ล่าง
ไม่มีตัวโผล่
เดินตามคนหนึ่งได้ปะ ปล่อยสัตว์ไม่แชร์
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอาหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยแม่งเรียงเว้ยเด็กเหี้ยนี่ อะไรอยู่เป๊ปตายตายตายสอง
ไม่น่ามีครอบ
เกี่ยวแล้วไหมมึงมีเกี่ยวแล้วปะ คอมหนีโอเคสวย
ขอบหนีแล้ว ไม่หนีไม่ได้โง่
เอ้าไอ้เหี้ยชิบหายมือยาวไอ้สัตว์
เสือเกิดเลย
เย็ดแม่มันร้อนตัวเด้งกันเลยทีเดียวเชียว
เอาเฮียอะไรสัตว์
มันสับไปแล้วมันสับไปแล้วมันสับไปแล้ว
มาไงวะเนี่ย กลับไปแล้วเกมเปลี่ยนนะครับ ไอ้ยาที่มา
โอเคผมน่าจะถอยก่อนนะทุกคน double อ่ะ double ล่างอ่ะเก็บไปฟาร์มก็ได้นะป๊อปเป็ดอ่ะ
เกมเปลี่ยนจริงๆด้วย
คือ skill หนึ่งการเลดเวลากดมันจะมือไฟนะครับเวลาเรากดโจมตีเป้าหมายมันจะทำ damage นะ สำหรับเรามันจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ
คนนอตบนอ่ะ ได้ปะ
แต่ถ้าเรากดแล้วเราไม่ได้ทุบเป้าหมายหรือว่าอะไรมันจะคืน mana ให้เรา 50% นะ skill 2เป็น skill ดึงฮะอย่างที่ผมใช้ไปก่อนหน้านั้นนะครับ
ไม่โผล่แล้วว่ะ
ก็คือดึงเป้าหมายเข้ามาหาตัวเราหรือว่าเราจะพุ่งไปหาเป้าหมายก็ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถกดได้2ครั้งนะครับเลือกได้เลยว่าเราจะกดแบบ W หรือกด E นะ แต่ก่อนมันค่อนข้างที่ใช้ยากครับแต่ตอนนี้มันใช้ง่ายมากแล้ว
วอลโล่ได้นะ ไม่มีข้อ
ส่วน skill 3เนี่ย
โอ้โคตรแรง
เป็น skill บอลติแคสนะเวลาเราทุบมันจะติดกระดูกหัก ได้ damage นะครับแล้วก็
เด้งอีกรอบเด้งอีกรอบ
slow เป้าหมายลด damage ของเป้าหมายนะครับ ulti ปล่อยหมัดยักษ์นะครับ
มีไหมไม่มีเด้งแล้วไอ้สัตว์
สร้างความเสียหายทำให้ติด stun นะครับ
Okay.
เป้าหมายที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักที่อยู่ตรงทางผ่านของหมัดเรามันจะทำให้ติด
ไปออหน่อยเอาสักเลน ผมชอบอ ผม
นี่มีหวานมันไม่เล่นบนนะ
stun นะ
นั่นแหละ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่เรียกไปเล่นไรไม่มีหวานไอ้สัตว์
ไปเอาออก นี่เป๊ปวิ่งแล้วนะ
เบบได้นะ
เอาเดี๋ยวที่ถักดิ พลาดแล้วพลาดแล้ว
เฟี้ยวเหรอ
พลาดแล้ว
มีเจนล่างวิ่งไปเก็บเลือด ยังได้เบ็ดเมลกูได้เบ็ดเมลกูคอยเฮียคนนอนตายแน่ กูไม่ขอซับนะ ไม่ใครเก็บรีเจนหรอวะ
เฮ้ย พลาดเมื่อกี้ สวยสวยตัวจริงตัวนี้
ตอนเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
มีคนวอล์กมีคนวอล์ก
มีวอร์ดปะน่าจะมีวอร์ดนะนะวิ่งอย่างนั้นนะ
3 2 1
อุ้ยเชี่ย
โอ้โหแห้งแล้วกู
น็อตมีครอบยังอะ
โอ้โหคนแรง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยหัวไอ้สัส
เปลี่ยนเป็นฮิวอะต้องเปลี่ยนเป็นฮิวเพื่อนวะ
ฮิวได้ปะ
ฮิวไม่ทันหรอก
ไม่ทันละ ได้นะ
มึงช้าไอ้สัส ไอ้เหี้ยเป็กคอมโบเล่นอ้าวคุณเป็นคอมโบเล่น ที่เป็นมันหมื่นๆปะวะ
เมื่อกี้ผมกะจะ ulti แล้วก็ดึงกลับมาไงไม่รู้ผม ulti โดน creep หรือเปล่านะ จำไม่ได้ฮะ
เอามาเชื่อมลูกแก้ว
อยากได้ปะสองตัวตรงนี้ รอแต่คลิป
ไม่มีอันติไม่มีอันติ
ผมเอ็นตีอะมาปะ
น่าจะมีวอร์ดดิน่าจะเห็นผม
มี
โอ้ซับแม่งเกาะขาโคนอฟเลยกะให้รวย เฉียติดวอร์ด
ไปรับให้ก่อน น็อตโดดเข้ามาแล้ว น่าจะมีวอร์ดตรงเสานะ
ไล่ไปเลยไล่มาไล่ไปหน่อยไล่มา
บอกแล้ววอร์ดตรงเสาตรงนี้ไม่ก็ข้างหลังสักทีหนึ่งอะผมไม่รู้ว่า
เฮียไม่ตายกันสัตว์
ได้หนึ่งตัวแล้ว
หาตังค์ซื้อเขียว
กูไปแบ็คคิงกับไปคาถาฟ้าวเนี่ย
แบ็คคิงน่าจะได้เล่นกว่าตอนนี้
หืม
โอ้ไม่เคลียร์หมดเลยสัตว์
ข้างล่างมันโซนแล้ว
มาได้ไหม
ไม่มี warp อะเพิ่ง warp มา มีวาร์ปอยู่อ่ะ
ไม่กันเหรอปล่อยเหรอ
มันมืดอ่ะ
โอเค
ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งก่อนเลย
ดันบนแรกไป ของกูเริ่ม
เราต้องรอสู้ผมว่าฟาร์มสู้ไม่ได้
เบรกแล้ว ไม่คนนอนอะ
ฟาร์มสู้เหมือนรอแพ้อะ
ฟาร์มลูกไม่ได้หรอก
หมอนตรงนี้ปะ เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
ดึงได้ปะ ไว้ ลองวิเคราะห์ได้
บิงออกบิงออก
ไอ้มีนถอยมาแล้ววาร์ปล่างได้ปะ
ติดความเลยไม่ต้องถอยไปชนะถอยทำไม
คนนอตจะมาเนี่ยคนนอตจะมาเนี่ย
ไม่เว้ยเพื่อนเราไม่ต้องไปวิ่งตามมันเราไปชนะเราก็ดันไปเลย
ปล่อยตีสามมันก็แตกมั้ง ดันไม่ดีแล้วก็ดันไม่ดีสี่คนน่ะ ผมมันจับมันข้างล่างไง
เราตามมันเราไม่ได้อะไรนะ
ออกนะออกนะ
ยังฟาร์มอยู่ในป่าเราแต่คนนอน
มันไม่มีวอร์นะมืด ไม่อยากเสี่ยง ตีคองได้ไหมผมแทงให้ได้นะ ถอยไปแอคไม่ต้องทำไป ถ้าโดนกันหมดมันจะซวย ผมขาด800 BKB แล้ววะ หา BKB แป๊บ มันมาวอร์นะบวกก่อนได้ปะวิเลยมีบิงยัง
นี่เห็ดแตก
ยัดยัดยัด
เห็ดแตกเป็นแถวเลย
ยัดยัดยัดยิงเลยยิงเลย เสกให้หน่อย
โอ้โห
โอ้ย
ผมตาย
ข้อไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว
คุณน้ำหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ผมเก็บไปสี่เลย
โดน Hyper Shot ไหม
มันครอบไอ้เหี้ยเมื่อกี้
พอแล้วพอแล้วสวยแล้วดีแล้วนะ
กูต้องรอของนอนไม่งั้นมันครอบอ่ะไอ้เหี้ย บวกคนละที่เมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้ผมตัดซับสองตัวข้างหลังไงกับนัดกับวิเลวไง
มันตัดซับ
ขยันมาหว่อนจัดเลยอะ ชิ้นต่อไปผมทำใบนะทุกคน เอาไว้จับโคนอส
คุณล่าง
วิ่งหาก่อน ไปเจอใครเข้าคลิปกลาง
เฮ้ยเฮียเดือดเยอะจังอะ
สับว่าวนะมีคนสับว่าวนะ
ไม่เป็นไรกูยังไม่มีคาถาฟ้า ชิว
โอ้
เข้าไปแล้ว
พอเขาบอกไม่มีตัวเปิดแล้ว
พอแล้วก็แตก แตกปะ
แตก เข้าไปแล้วไง เล่นได้เป๊ปยังไม่เกิดอะเป๊ปเพิ่งตายไปตะกี้
ใครลงวะ
ไม่เป็นไรไป ไกลไปช่วยไม่ได้
ไม่เป็นไรถอยเลยไม่ได้ถอยเลยไม่ได้ถอยเลย
ไอ้นี่เป็นไรมันลูกกี่แขนนะเนี่ยวิ่งยาวอย่างเดียวเลย
ทำใบอะ แค้นเลย
แขนในต้นเกมทำมันไม่เยอะ
มันก่อนเห็นไหมโคนอสอะเมื่อกี้ หรือมันกลับไปฟาร์มต่อ
ตามป่า เป็นไรอ่ะเป็นไรกับบอดตรงนี้ถามจริง ถามดิ
ชุดเดียวตายเลยเหรอ
ครบอยู่ล่าง
ได้ไหมเนี่ยสวย ตอนนี้น็อตน่าจะมีครอบแล้ว
โอ้โห
ข้างล่างแล้วอุ้ยความตัวปลอมยังแม่แข็ง
เข้าตัวปลอมไปแล้ว
ไปเลยครับอย่างนี้
จ้า
Let's go
เอาเลยอ่ะเอาสักเลน
เล่นกลางเล่นกลาง
เล่นไหนเล่นกลางก็ได้
บ้าบ้า ไม่กูงงมันก็เห็นสองตัวเลยมันเลือกที่อยากข้อมันคิดอะไรอยู่วะหิวมาก
หลอกล่อไงมันเป็นเพน
ถ้าไปตัวเดียวยังเข้าใจนะเว้ยเมื่อกี้เอาไปสองตัวร่าง
เฮ้ยไม่เพิ่มมึงกำหมัดนะไม่มีสัตว์
<laughs> คอโคตรสวย ปล่อยมันดันไปแรกไปเลย มันไม่ได้บาร์เราหรอก
ขึ้นไปตีเลยไม่มีครอบแล้วไม่กลัวแล้ว
ผมวาร์ปกลับดันได้
รีแนวถอยไปเพื่อนถอยไปถอยไปรอเขาช่วย หลุดมาตัวหนึ่งเห็นไหม
มาทั้งสอง เปิด BKB ฮิวไม่ได้
กบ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ตัวปลอมตัวปลอม
มันยังเล่นได้อยู่นะไอ้สามตัวเนี้ยแต่สวิตมันสับแล้วปะ
คลิป
น่าจะ
คลิปตีแต่ป้อมเราจะแตกก่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยถ้ามันเน้นกูจังวะไอ้เหี้ยตั้งเยอะตั้งแยะแม่งไม่เอาไอ้สัตว์
เออทักทีเถอะ
เลือดดิ้ง
สวย
ตาย
ต่อได้ไหมเนี่ย
ตัวเด้งเปล่าตัวเด้งเปล่า
ไม่น่ามีซื้อนะน่าจะเพิ่งดาววินวอล์กมา
เอาตายเองนะไอ้สัตว์เอาตายไอ้เหี้ย
อ๋อตายตายตาย โอ้
หลุดระยะไปนิดนึงไอ้สัตว์
เราเป็นมี BKB ไหมไม่มีอ่ะ7 วิ อ้าวสลับแทนแต่โดนสตันตายไป โดนชก
50 วิได้อีกป้อมเปล่าวะ
ได้เพื่อนได้น่าจะได้บนอยู่ได้บนอยู่ได้บนอยู่
ข้างบนอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมาน็อตมีครอบนะแค่ระวังก็พอ
น้องจะไม่เข้าไปเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันครอบล่างอะจังหวะเมื่อกี้มันไฟกันนานอะน่าจะรีเสร็จแล้วแค่ระวังบอกให้ระวัง
มันเข้าป้อม ตัดเพราะไอ้เหี้ยนี่ปะ
ขึ้นเลย
ถ้าไม่ทันก็กลับมาตีคองตัวเองแค่นั้นแหละ
จริงๆตีคอก็ได้นะ
ได้ป้อมนอกอย่างเดียวไม่ได้บาร์ดูทรงอะได้แค่นอกอะ
ความนอกก็ยังดี
ป้อมนอกก็ได้
เนี่ย
สักทีมับเข้าที่หัว9 วิไม่ทันป่ะเพื่อนถอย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 ไหมถอยไหมมีครอบนะตีของเราดีกว่า
ไม่ เลยถอยเลย เอาของเลย
รุนจริงรุนบนอะไม่รู้รุนอะไร double damage อะ
วาร์ป นี้เป๊ปบิงมาตุ้มครับ เก็บดิเก็บไปกด กดดิ กด double ดิเฮ้ย เฮ้ยเราไปโซนล่างเล่นคลองมาก็ได้นะล่าง
ได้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 
มันจะไม่ตีอ่ะ กลับไป ขอกลับไปเติมมานาแล้ว
เติมได้ของก็ได้มานาน
เออว่ะมีเจนนี่ว่ะลืม
ผมจะหานี่ด้วยหาใบด้วย ผมอัด stack เดียวผมบางมากเลยอะ
จังหวะแบบกูไม่ได้ฟาร์มคีป่าแล้วของกูแม่งไม่ขึ้นเลยเฮีย ขาดให้แล้วตายตลอดเลยอะ
ลองไปดูของมันหน่อย
น็อตโผล่กลางมีไอ จะได้
เห็นกูดาว
นี่ละ ใบละ
มีหวาดฟ้าปะล่ะ
เดี๋ยวเสาลงดู
เราปักตรงนี้ไว้ก็ได้นะ เผื่อมันว้องมา
โอ้สับสอง ไม่ทัน
อาร์ติเซียไม่มีเสาอ่ะกูดาวเท่าไหร่เนี่ย50 วิ
50 วิ
เราใบมาแป๊บนึง
เราจะตีคองอยู่
ไม่ตีไม่ตีน็อตดอทออคลิป
ยังไม่ตียังไม่ตีกัน คนน็อตขึ้นบน
ไม่มีวอนต้องไปเซตวอน
อือหือ
มันโดนก่อน
อือหือ มันลำกันละ คือว่าคนน็อตวะ ที่แมน
มาตีผมปะน็อตมาตีผม
สวย สวย
อ้า กูเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ตัวปลอมไหมเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นพี่เล่
เอาของได้ไหมอ่ะป๊อปเป็ดเพื่อน เอาบัฟตีบ้าน เอาตีเลยเอาไปเลยมันตายหมดดีกว่าไปเลยไปเลย
มึงมาตีคองก่อนดิแม้ไอ้มีไอ้เหี้ยมันได้บัฟตีบ้านไอ้สัส
ไม่ต้องเอาเราตีได้เราตีได้มันตายหมด
แม่เซอร์ไพรส์รีเฟนออฟที่ไว้สัตว์
<laughs>
เฮียมีนเมมจัดเลยสัตว์เอ้ยชนะแล้วชนะแล้วเอ้ยชนะแล้ว
แทงบนต่อเลยแทงบนฟรีนะ
ป้อมบนได้ป่ะ
แทงบนหน่อย
ไม่ได้
ไม่ทันปะมันจะเกิดต้องตีของปะ
ไม่ทันไม่ทันเพื่อนตีคองก่อน10
ฐาน
กว่าวิเองนะ
เราเอาสแต็กไม่เป็นไรช่างมัน
เอาของเอาของออก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันสับกูไม่ได้ไงเพื่อนเลยเปลี่ยนเป้าหมาย
ขอแป๊บนึง ขอแป๊บนึงขอฟาร์มสามร้อย50ได้ของ
กว่ามันก็เอาแต่กูนั่นแหละ เดี๋ยวทำฟ้าให้รอตังค์
รุนหายน่าจะอยู่โซนบน กดเห็ดรอแน่นอนเลยน็อตอะ
มีซื้อเกิดปะไม่มี
เหมือนจะเดินมาแล้วนะป๊อปเป็ดอะไอเนี่ยไอกบอะ เพิ่งฟาร์มไปด้วยมั้ย น็อตอยู่ล่างน็อตอยู่ล่าง
ไปเลย เข้าไป สวย
เฮ้ยส่อง refresh เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว GG ไว้ทุกคนเกมนี้อย่างมันเลยฮะ Gauntlet เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเด้อ
โดนสองครอบยังไม่มีใครตายโคตรสุด
บายแล้วครับ